การออกกำลังกายนะคะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ Fit and Firm ก็สำหรับตอนนี้นะคะกีฬาที่แบบว่าการออกกำลังกายที่นุชชื่นชอบนะคะก็จะมีอยู่2อย่างนะคะก็คือกีฬาเกี่ยวกับการปั่นจักรยานนะคะแล้วก็การเต้นแอโรบิกอยู่ที่บ้านนะคะ ทำไมนุชถึงเลือกกีฬา2อย่างนี้นะคะนุชเน้นความสะดวกเป็นหลักค่ะ ก็อย่างถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะนุชก็จะเน้นการไปปั่นจักรยานข้างนอกอะค่ะกับในครอบครัวนะคะกับแฟนกับลูกอะค่ะ ที่สวนสาธารณะนะคะเพราะว่า มันเป็นอยู่ท่ามกลางธรรมชาติใช่ไหมคะเวลาที่เราไปปั่นหรือว่าเราไปปั่นกับครอบครัวค่ะเด็กๆก็ชอบค่ะตัวเราก็ชอบอะค่ะคือทุกคนก็คือมีความสุขอะค่ะกับการที่ไปปั่นจักรยานนะคะ ถ้าเกิดแบบเป็นวันธรรมดาค่ะก็จะเน้นเต้นแอโรบิกอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะเปิดเพลงเต้นอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ เพราะว่าเราต้องการแบบว่าให้ร่างกายของเราอะค่ะแบบแข็งแรงอะค่ะแต่จริงๆคือพอเราเน้นแบบว่าเราออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะคือระหว่างวันนะรู้สึกได้เลยค่ะว่าเราจะรู้สึกเหมือนสดชื่นนะคะตลอดทั้งวันนะคะเมื่อเทียบกับสมัยก่อนนะคะจากการที่เราไม่เคยออกกำลังกายตอนเช้าอะค่ะเราจะรู้เลยแบบระหว่างวันนะคะเราจะรู้สึกเลยว่าบางทีเราจะแบบง่วงเหงาหาวนอนนะคะจริงๆเลยนะคะแต่ว่าพอเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเริ่มที่จะมาออกกำลังกายอะค่ะติดต่อกันเนี่ยวันนี้วันที่6แล้วนะคะติดต่อกันนะเรารู้เลยอะค่ะว่าระหว่างวันนะคะเราจะมีแบบความสดชื่นความเฟรชเหมือนเรามี energy อะค่ะ ก็เนี่ยค่ะแบบเราออกกำลังกายทุกวันนะเรารู้สึกเลยว่าตัวเราอะแข็งแรงแล้วก็มีความสดชื่นเนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งที่เราได้จากการออกกำลังกายนะคะแบบสดชื่นแบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแต่นอกจากการที่เราได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยค่ะเรายังได้แบบความสัมพันธ์ที่ดีอะค่ะกับครอบครัวค่ะอย่างเช่นอย่างที่นุชบอกว่านุชไปปั่นจักรยานกับครอบครัวค่ะมันถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆอะค่ะที่สานความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยอะค่ะถ้าเกิดแบบใครนะคะมีครอบครัวนะคะก็ลองชวนกันไปนะคะชวนไปทำกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะไปออกกำลังกายไปปั่นจักรยานหรือไปวิ่งหรือชวนเด็กๆไปค่ะนุชว่ามันเป็นแบบ คือกิจกรรมที่ดีอะค่ะมันเป็นการสานความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีมากๆอะค่ะ ก็เชิญชวนนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเนี่ยค่ะลองแบบใกล้จะปีใหม่แล้วถ้าเกิดคิดว่าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างก็ลองเนี่ยค่ะลองให้รางวัลลองให้ของขวัญกับตัวเองนะคะด้วยการแบบออกกำลังกายนะคะเพื่อให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงนะคะเมื่อสุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงแล้วค่ะเราสามารถที่จะแบบทำสิ่งดีๆหรือจะทำอะไรอีกได้มากมายอะค่ะในสิ่งที่เราต้องการที่จะทำอะค่ะ ก็ถ้าเกิดทุกท่านนะคะเห็นว่าคลิปนี้นะคะแบบมีประโยชน์นะคะก็ฝากแชร์นะคะฝากแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็นุชก็ฝากติดตามด้วยนะคะนุชจะมีแบบนำสาระดีๆหรือมีสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะคะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาฟังนะคะสวัสดีค่ะ